สวัสดีครับ ลูกศิษย์ที่รักครับผม ตอนนี้ผมไปหา ผมมีขวดน้ำอยู่นะครับ ที่จะเอามาสาธิตนะครับว่าเวลาเราวิ่ง Tempo นะครับแปดโลหรือห้าโล เราไม่ใช่เพื่อที่จะหยุดกิน ให้อิ่มแล้วเวลาไปวิ่งแล้วกลับมาบอกว่าโค้ชครับผมจุกนะครับ มันไม่ใช่ว่าให้คุณกินหมดขวดนะครับ แต่ปัญหาคือเราให้จิบแก้พอกระหายนะครับ แล้วก็วิ่งไปสมมติว่า test ห้าโลเนี่ยกิโลที่สองกิโลที่สี่เราจิบนะครับ แล้วก็โลโลที่ สี่โลสองเราจิบโลสี่จิบสุดท้ายก็ทิ้งขวดแล้วก็วิ่งต่อไปได้นี่คือเรา test ได้ ถ้าเกิดวันไหนที่เราวิ่ง Tempo แปดโล หรือสิบห้าโลเราก็วิ่งได้นะครับ ถ้าเกิดเราบริหารน้ำดีๆ กินดีๆ ดีกว่าไม่กินเลยนะครับเพจเราเขาไม่ต้องเสียเวลาในการจกเฉี่ยวรับน้ำด้วยนะครับ ถ้าเกิดไปวางพุ่มหญ้าเขามีคนหวังดี เอาขยะไปทิ้ง หรือคนขโมยไปนะครับ ก็ อาจจะเป็นคนวางยาด้วยก็ได้ครับ อันตรายนะครับ ดังนั้นแล้วขวดน้ำแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ถือแล้วก็วิ่งไปได้นะครับ ไปได้ด้วยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็กำแบบนี้วิ่งนะครับ ก็ไม่หนักมาก เราไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับ ใส่แค่นิดหน่อยก็ได้นะครับ กินให้พอกระหายเพื่อที่จะมาคั่นไว้เราอย่าเสียเวลา เพราะจังหวะเวลาที่เราวางน้ำไว้บนพื้นเราอาจจะย่อตัวลงมา แล้วก็ลุกขึ้น มันอาจจะทำให้เอ็นพลิกหรือกระตุก อาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ ผมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสองขวดซ้ายขวาก็ได้นะครับ จะทำให้หัวไหล่เราแข็งแรงด้วย เวลาเราทิ้งขวด เวลาเราแข่งจริงเราไม่ต้องพกแบบนี้อยู่ มันจะทำให้เราวิ่งดีขึ้น โอเคครับ ผมโค้ชโชคสอนวิ่งออนไลน์ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะนำมาฝากลูกศิษย์นะครับ ที่บอกว่า วางน้ำยากลำบากอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ก็แบบนี้ก็จัดไป